สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจหลายๆ คนเนาะ เอา โอเคนะครับ เราจะมีเมนูแนะนำครับ มื้อนี้นะ เขาเรียกว่าป่นกุ้ง โอ้ย ครับ ครับ เนาะ ขัดจังหวะอีกแล้วครับ ลุงป้าน้าอานี่ครับเนาะ โอเค ฟังผมไปนำ ฟังผู้ใหญ่บ้านไปนำครับเนาะ โอ้ย นี่เนาะ วันนี้เชฟกระทะทองแดงครับ จะมานำเสนอก้อยกุ้งครับผมเนาะ โอ้ย เป็นตาสีแซ่บ โอ้ เป็นตาแซ่บครับผมนี่ครับเนาะ มันนะครับ โอ้ย ตัวสวยๆ ขาวโบ๊ะนี่ครับ เรายามอยากพอจะกินเบิดโตเบิดครับเนาะ รำคาญผู้ใหญ่บ้านเด้ นี่ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 โอ้ หมู่ 8 ครับผมนี่แหละ โอ้ย นี่ครับ เครื่องเคียงจะมีนี่ครับเนาะ พริกหอมกระเทียมนี่ครับ โอ้ หลายอย่างหลายแนวแก้ โอ้ แม่นหลายแนวผม นี่น้ำปลาร้าก็มีครับ นี่ข้าวคั่วก็มี โอ้ย เหลือแต่ผงชูรสครับ กับแนวแก้ <laughs> จัดนิดหน่อยนะครับ แนวแก้นะครับ โอ้ย บ่อยากบอกนะครับ นี่กุ้งแม่ ไม่ใช่กุ้งฝอยครับ กุ้งหมอย กุ้งฝอย มึงเนี่ย ขาวโบ๊ะครับอยู่ มึงเนี่ย ยามอยากพอจะกินเบิดโตนะครับ อุ้ย ครับนะ โอ้ย มาเด้อลุงป้าน้าอา ปูกาด ปูกาดครับผม ปูกาด นี่คือเสียงปูกาดจากผู้ใหญ่ปุ้ยหมู่เปรตนะครับเนาะ ไม่ใช่หมู่ 8 นะครับเนาะ <laughs> เป็นได้ แนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ ทั่วถึงกันละไป ฝากลุงป้าน้าอาครับเนาะ ถ้าได้ลองได้ชิมแล้ว รบกวนบอกต่อด้วยนะครับ แนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ เอ้ยนะ มึงเนี่ยครับ โอ้ เนี่ยครับ ขาว พี่ตัวขาวๆ เนี่ยมึงนะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ โอ้ เนาะ เดี๋ยวผมจะใช้มือซาวให้ดูนะครับเนาะ เนี่ย โอ้ เนี่ย น้องนางกุ้งเต้นครับเนาะ โอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยว <clears throat> ถึงขั้นตอนการปรุงผมจะมาเสนอมาทำให้กินนะครับนะ ผม นี่ครับนะ อาจารย์ยิ่งเสือกครับ เป็นญาติห่างๆ ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับพี่น้องทางน้าเขาครับ <laughs> เนี่ย กินได้ก็ต้องกิน กินไม่ได้ก็ต้องกินครับผม นี่แหละสโลแกนของผม อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอก กินไม่ได้ก็จะให้หมามันกินพุ้นนะ เออ ชีวิตเทียอยู่แล้ว กุ้งจะเสียบปานนี้นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ติดใจให้หนูหน่อยนะครับนะ ในช่องทางการติดตามทางยูทูบนะครับ พี่เขาออมสินชุบพวกนี้ ที่พ่อผู้บ่าวสองคนนางแท้เลยครับ ผมกับนายเคนมผงครับนะ ปิดสีแซ่บทั้งสองคน <laughs> โอ้ นะครับนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กับผมนี่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมน้อยแม่ฮ้างแม่หม้าย กดติดตามแล้วก็ติดใจให้หนู ผมจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียวครับ สวัสดีพี่เลียหำผม